เมื่อสาวครับนักระบำเปลืองผ้าได้เป็นหนูตกถังข้าวสาร กลายเป็นซินเดอเรลล่าในช่วงข้ามคืน เพราะถูกเศรษฐีหนุ่มฮะขอแต่งงาน แต่ครอบครัวฮะดันไม่ปลื้มซะงั้น นี่คือละครหลังข่าวอัปเกรดชัดๆฮะแต่โคตรมีชั้นเชิงในการเล่าที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอน กับหนังเรื่อง Anora ครับก๊อฟอยากลองครับได้ไปลองมาแล้วครับกับหนังเรื่องนี้ฮะ Anora นี่คือหนังครับที่ได้รับรางวัลปาล์มทองคำครับจากเทศกาลเมืองคานที่ดูง่ายมากๆนะ ตัวหนังมีการเล่าเรื่องถึงความสัมพันธ์ของตัวละครหลักสองคนที่ทำให้เราเนี่ยโคตรอิน รักเนี่ยก็รักขั้นสุด เกลียดเนี่ยก็เกลียดขั้นสุดไปเลย เนี่ยอยากทำฉาก erotic ในเรื่องนี้ต้องทำถึงแบบนี้นะ ไม่ใช่แข็งๆแบบในเรื่องมึงหลับมึงโตยแบบนั้นน่ะเออแล้วตอนที่เราไปดูหนัง Anora เนี่ยคือคนดูเรื่องมึงหลับเยอะมาก อยากจะบอกว่าแกเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ เพราะตัวหนังราคาแม่งแทบต่างกันไม่กี่บาทเองอะสงสารคนดูเนาะนะเดี๋ยวกลับมาที่หนังเรื่อง Anora ดีกว่าฮะ โดยตัวหนังเขาจะเป็นการเล่าเรื่องครับถึงความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างเศรษฐีหนุ่มครับหล่อมากเลยฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่จะต้องกลับไปสานต่อธุรกิจของพ่อที่รัสเซียครับ ซึ่งตัวนางเนี่ยก็เลยใช้ชีวิตเนี่ย ช่วงเนี้ยนะฮะไปอยู่ที่อเมริกา ซึ่งก็แบบโหเลื่อยเปื่อยนะครับแต่คนมีตังค์อะเนาะจนได้เข้าไปเจอในผับแห่งหนึ่งครับ แล้วก็เจอครับกับนะฮะนักสาวนะครับระบำเปลื้องผ้าที่รับจ็อบพิเศษนะครับผมชื่อว่า Anora เอาจริงๆเนี่ยคือโคตรสวยเลยนะ ก็เลยแบบจ้างมาโซเนประคอมที่บ้านสักหน่อย บอกได้เลยว่าจัดเต็มมากค่ะนึกว่าเหมือนกับว่ามีอะไรกันจริงๆ แต่ที่สำคัญคือแกผู้ชาย ใหญ่มากนะฮะแต่ก็เหมือนว่าเออเราก็เห็นไกลๆเนาะส่วนฝั่งโนราเองเขาก็เปลือยร่างได้เซ็กซี่สุดๆไปเลยฮะจะบอกว่าตัวหนังนะครับโคตร real นะคือแบบ มันมีความธรรมชาติอะบทพูดกับธรรมชาติคือแบบดูแล้วมันอินไม่ยากเลยเนาะจนเศรษฐีหนุ่มเองก็ได้จ้างครับตัวนางเอกเนี่ยเป็นเวลาเจ็ดวันครับเพื่อทำการเป็นแฟนปลอมๆสักหน่อยเนาะและ part นี้เองครับมันเป็น part ที่ทำให้เราแบบเออมันมีความสุขอะ คือมันเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะจนมาถึงกลางเรื่องครับด้วยความที่ตัวเศรษฐีหนุ่มเนี่ยเขาก็ไม่อยากกลับรัสเซียครับเฮ้ยก็เลยอยากจะมาขอแต่งงานกับนางเอกสักหน่อยอย่างโนราเนาะเออได้ได้อยู่ที่นี่ไปเลยเนาะแน่นอนนะว่าตกลงแล้วเธอก็ต้องรับนะครับข้อตกลงนี้ครับผมเพราะว่าเธอก็เหมือนจะรักตัวพระเอกเหมือนกันเนาะและแน่นอนนะว่าเมื่อทั้งคู่แบบว่าตกลงปรงใจกันแล้วก็เลยเออไปแอบจัดพิธีพิธีแต่งงานกันแบบปลอมสักหน่อยแต่ว่าทั้งคู่ได้จดทะเบียนจริงๆนะเออไปจดที่นู่นลาสเวกัสใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนาะจนเนี่ยฮะเรื่องทั้งหมดครับมันแดงขึ้นครับเพราะว่าไปถึงหูของครอบครัวเศรษฐีหนุ่มคุณพ่อคุณแม่ของนางเนาะ Anora เองก็ไม่ใช่หญิงสาวที่ประวัติดีสักเท่าไหร่เนาะจนนำไปสู่เรื่องราวที่ part นี้แม่งโคตรปั่นป่วนทั้งฮาทั้งสะดุดทั้งโคตรตื่นเต้นเลยฮะอยากจะบอกว่าเนื้อหาคร่าวๆประมาณนี้ครับแกจะบอกว่าคือแกมันเพลินมันฮาจริงๆในช่วงนี้คือชอบอะฮะโดยเฉพาะช่วงในการออกตามหาเศรษฐีหนุ่มแม่งพอรู้ว่าพ่อแม่จะมาแม่งชิ่งเฉยเลยทิ้งนางเอกไว้เฉยเลยนะทำให้เรารู้ว่าอีผู้ชายคนเดียวแม่งก็โคตรเชี่ยเลยเนาะเออแบบ โอ้โหแม่งสุดยอดเลยนะฮะอาจจะด้วยภาวะสภาพครอบครัวของนางนี่แหละเออพอเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวพระเอกถึงเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็กลายเป็นว่าช่วงท้ายของเรื่องครับก็แอบพาเราแอบดิ่งไปกับ Anora เหมือนกันนะ เออแกเศร้าเหมือนกันเนาะถือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องครับที่ เล่าเรื่องถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์ที่แบบ เออมันโคตรเลียวนะ โคตรมันโคตรปั่น โคตรสะใจมาก <laughs> เหมือนดูละครไทยหลังข่าวนะ แต่ว่า โดยเรื่องเขาแข็งแกร่งนะ ถ้าอายุนะครับคุณถึง ยี่สิบ ปีแล้วก็แนะนำให้เตรียมตัวไปดูกับหนังเรื่องนี้ได้เลยครับ ขอแนะนำว่าไปดูเถอะจริงๆ